ก็คือวิวสวยจริง เห็นแบบทั่วแบบสุดลูกหูลูกตาของแบบทะเลชายหาดบางแสนเลย เออสวยจริงนะ นี่เข้ามาก่อนอื่นเลยก็คือห้องกว้างมากทุกคนแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน อันนี้ก็คือห้องแบบ Family Room ทุกคนราคาเริ่มต้นที่ 4,200 บาทนะจ๊ะ รวมอาหารเช้าแล้วก็มีนมมีน้ำเสิร์ฟให้พร้อมตู้เย็นเย็นเจี๊ยบเย็นชาบห้องนี้เนี่ยสำหรับคนที่แบบมากันเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกเอิงเอยลูก 2 ลูก 3 มาได้ หรือว่าใครมีลูก 5 ลูก 6 ก็คือเสริมเตียงได้จากประมาณ 2 ที่เนาะกว้างใหญ่ไพศาลใดๆ มีเตียงมีทีวี มีแอร์แล้วก็มีกาน้ำร้อนด้วย อันนี้คือห้องน้ำเขาก็จะแบ่งโซนเรียบร้อยเลยอันนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำที่แบบไว้ถ่ายไว้เอิงเอยอันนี้ก็เป็นโซนห้องน้ำแบบไว้อาบนะคะ ราคาเริ่มต้นเนี่ยที่ 4,200 บาท รวมอาหารเช้ามีสระว่ายน้ำห้องนี้เหมาะมากสำหรับใครมีลูกเล็กเด็กน้อยพามาว่ายน้ำได้จ้า มาต่อกันที่ห้อง Deluxe Sea View เลยจ้า ห้องนี้ก็คือราคาอยู่ที่ 2,800 บาท นอนได้ 2 คน เสริมเตียงได้ 1 ที่ในราคา 800 บาท แล้วก็คือพี่เจ้าของอ่ะเขาแอบเคลมมาด้วยว่า ห้องนี้ก็คือวิวสวยสุด ก็คือวิวสวยจริง เห็นแบบทั่วแบบสุดลูกหูลูกตาของแบบทะเลชายหาดบางแสนเลย เออสวยจริงนะ อันนี้ก็คือที่เราบอกว่าเป็นจุดไฮไลท์ของพาณิต้าไม่ว่าแขกใครไปมาจะต้องมาที่นี่นั่นคือสระน้ำของเขาทุกคนชื่อใหญ่ปะใดๆก็คือลงเล่นสระตรงนี้ปุ๊บมองไปเห็นวิวทะเลที่แบบสุดลูกหูลูกตามาก โดยที่ความลึกสระของเขาอยู่ที่ 1.2 เมตร ประมาณแบบหน้าอกของเราเลิศเพราะว่านางมีบุฟเฟ่อาหารเช้า มีที่พักที่แบบเยอะมากวิวสวยที่สุดสี่ห้องน้ำแบบเลิศจริงต้องมา แล้วก็มีที่จอดรถสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันห้องพักกว้างสะอาดคือแบบบอกขนาดเนี้ยต้องมาไม่มาไม่ได้แล้วสำหรับเรานั้นต่อไปเราจะไปทำไมคะถ่ายรูปลงไอจีจ้าเรียกยอดไลค์ ชีวิตนี้หนูไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยอะพี่ปิ๊งนี่เป็นครั้งแรกของหนู น้ำส้ม ผมหนูคือตอนนี้ไม่ได้แล้วนะ <laughs> เอาจริงๆอะ <laughs> ว่ายน้ำตรงนี้มองเห็นทะเลตรงนู้นนะมีที่ไหนอะมีที่นี่ไงพานิต้าเฮาส์ขายเก่ง